สวัสดีครับป๋ารักtidgame นะครับ ตอนนี้ป๋ากำลังตามวง BNK48 อยู่ครับ แล้วคราวนี้เนี่ยปัญหาคือวงนี้มีไอดอลหลายคน ป๋าไม่สามารถตอบได้ว่าจะตามใครดีครับ แล้วก็มีเพื่อนชี้ทางสว่างว่าป๋าลองเล่นเว็บนี้สิ เว็บไหนเนี่ยดูซิ 48.meta.in.th ครับ คือเว็บนี้เนี่ยเขาให้เราเลือกว่าจะเชียร์ใคร แล้วก็ตอนจบเขาจะบอกว่าเนี่ยคุณเชียร์คนนี้เยอะสุด เอาเป็นเมนไหม จะได้แบบตามถูก แล้วก็เอ้ยจริงเหรอ ลองดูซิ ซึ่งคะแนนตอนท้ายจะเชื่อหรือไม่ก็ได้นะครับ บางทีก็ต้องตามหัวใจตัวเองเหมือนกัน มาเดี๋ยวป๋าเล่นให้ดูตาหนึ่งครับ การเล่นง่าย ๆ ครับว่า ชอบคนไหน ให้เลือกคนนั้นครับ ถ้าเลือกไม่ถูก กดไม่รู้จะเลือกใครครับ อย่างเช่นคู่นี้ครับป๋ารู้สึกว่าป๋าไม่ค่อยได้ตามเรื่องราวของคู่เธอทั้งคู่เลยเลือกไม่รู้จะเลือกใครก่อน อันนี้ซัดจังครับ ไม่รู้จะเลือกใครนะฮะ เซนแจน เจนนิส ไม่รู้จะเลือกใครครับ นี่ฮะไปเรื่อยๆแคนชอบ Star Wars ครับกดเลย ไม่รู้จะเลือกใคร ไข่มุกครับผม ออน อันนี้ไม่รู้จะเลือกใครครับ ข้ามก่อน ข้าม กัปตัน ข้ามก่อนครับอันนี้ ข้าม ไม่รู้จะเลือกใครนะฮะ บางทีเราไม่ค่อยมีข้อมูลครับ เราก็เลยเลือกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ แก้วครับ แคนชอบ Star Wars เลือกแคนครับผม ปันนี่ขวัญใจเจ้าสาวนะครับ ไข่มุก อันนี้ไปเรื่อยๆครับ กัปตันครับผม กัปตัน ซัดจัง เซนแจนครับ แก้ว เสมอ เจนนิสครับ เจนนิส เจนนิส นี่ไม่รู้จะเลือกใครนะครับ ปันครับผม แล้วก็อันนี้เสมอแล้วกัน ยังให้เสมออยู่นะครับ ไข่มุกครับ ไข่มุกมาอย่างนี้ก็ไข่มุกก็ยาวครับ อันนี้เสมอครับผม กัปตัน พอเราไม่รู้เรื่องของน้องๆเขาต้องไปดู BNK เซนไปนะครับ จะได้รู้ว่ามีอะไรบ้าง ซัดจังครับ จะได้เลือกตามถูกซัดจังมายาวๆเลยฮะเจนนิสครับ เจนนิส ไม่รู้จะเลือกใครครับคู่นี้ ไข่มุก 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 ไข่มุกกัปตัน คิดแป๊บ อันนี้ทำใจลำบากเหลือเกิน ไข่มุกครับ ก็ลองดูนะครับ คืออันนี้เป็นความชอบของป๋านะครับ ซึ่งก็เลือกไปแล้วอนาคตอาจจะเปลี่ยนก็ได้ ถ้าใครยังคิดไม่ออกว่าจะเชียร์ใครดีจะตามใครดี มาลองแอปนี้ดูครับ 48.meta.in.th นะครับ ไม่รู้จะเลือกใครวันนี้ ปึ๊บข้ามไปก่อน ตอบไม่ได้ปะนี้ แคน Star Wars จำได้แม่น แคนกับปันเสมอเลยครับ สจังกับปันขอเสมอนะครับ เซนแจน เซนแจนเซนแจน เซนแจนก็มายาวๆเหมือนกัน เซนแจนกับตันเสมอครับ เจนิสกับตันเจนิสครับผมเจนิสไข่มุกไข่มุกครับ โอ้โห ออกมาเป็น ไข่มุกเจนิสเชอปางแจนนะครับ4อันดับของแรกของปาลัก ครับเนี่ยครับลองมาเล่นดูครับจะได้รู้ว่าจะได้ตาม ใครได้ถูกใจตัวเองเพราะนี่ก็มีคะแนนช่วยตัดสินใจนะถ้าอยู่อย่างนี้คือป๋าคนจะตามเจนิสกับไข่มุกเนาะ2คนหรือคนเดียวดีเดี๋ยวว่ากันอีกทีฮะยังทำข้อมูลของแต่ละคนอยู่เดี๋ยวไว้มีโอกาสเอามาให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ป๋าลักขอลาไปก่อนอยากเล่นก็ตามเว็บที่ให้ไว้ด้านล่างครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับถูกใจลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ